สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมนะคะ ผ้าไหมนะคะที่เอามาใหม่อีกนะคะ ผ้าไหมนะคะมาชมของสวยของงามของไทยเราเนาะ เกี่ยวกับผ้าไหมนะคะ มันจะมีหลายหลายสีนะคะ หลายแบบหลายลายนะคะ อันนี้เอามาใหม่อีกรอบนึงนะคะ แต่ป้าจะเอาไปตัดนะคะ อันนี้มีลายนี้นะคะ ก็จะเป็นลายสวยสดงดงามนะคะ จะเป็นลายที่เกี่ยวกับ หลายอย่างเลยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ เอาผ้าไหมมาให้ชมแล้วก็จะพูดเรื่องสมุนไพรนะคะ เกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับผมเรานะคะ ว่าสมุนไพรแบบไหนนะคะ มีลักษณะที่ว่าช่วยให้เรานะคะ บำรุงนะคะสุขภาพของเราที่ได้ดีเลยนะคะ ตอนนี้จะไปชมพวกผ้าไหมก่อนนะคะ อันนี้เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ลายนี้นะคะจะมีข้างนอกข้างในนะคะ ผืนนี้ก็ยังไม่ได้เย็บนะคะ เห็นไหมสวยไหมคะ นี่มาใหม่นะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดเลยนะ มาใหม่นะคะ นี่ อะไรเครียดๆนะคะ เกี่ยวกับโรคโควิด เราก็เอามาชมของสวยของงามดีกว่านะคะ นี่นะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นทั้งตัวเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมีหลายสี สีนี้ก็จะเป็นแบบตรงกลางนะคะ อันนี้นะคะ เป็นลายข้างบนนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะออกเป็นสีนี้นะคะ สวยๆงามๆนะ อันนี้เราจะพับนะคะ มันมีเดี๋ยวอันนี้ให้ดูลาย ให้นี้ให้ดู ลายนี้ก่อนนะคะ สงสัยฟ้าร้องฝนจะตกนะคะ ฝนจะตกแล้ว นี่นะคะ นะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้เราไม่ได้เย็บข้างใช่ไหมคะ เราก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มันก็จะมีได้มีอะไรที่มันออกมานะคะ เพราะว่าเราต้องไปเย็บก่อน ค่ะ อันนี้ผ้าไหมนะคะ ไหมดีด้วยนะคะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราให้ชมก่อนนะ เราพับก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะไปจ้างตัดก็โอ้ช่วงนี้เศรษฐกิจเราก็ยังไม่สวย เพราะว่าคนทุกคนก็มาเครียดกับโรคโควิดนะคะ เราก็ให้พามาชมสิ่งสวยๆงามๆนะคะ หนึ่งผืนไปนะคะ อันนี้เราก็ให้พูดลายนี้สวยไหมคะ นี่อีกลายหนึ่งนะ นี่นะคะ ที่เครียดแล้วก็มาชมผ้าสวยๆเลยจ้ะ ผ้าสวยๆนะคะ นี่นะคะ ลายนี้ ลายนี้นะคะ มีหลายลายหลายแบบนะคะ ติด นี่ก็เป็นลายนี้นะคะ อันนี้ผู้ใหญ่หน่อยก็ได้นะคะใส่หรือจะเป็นรุ่นสาวรุ่นกลางนะคะ สาว นี่นะคะลายนี้นะคะ จะตัดเสื้อก็ได้นะคะจะตัดแบบอะไรก็ได้นะคะตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จก็ได้นะคะ เรามีหลายหลายแบบนะ เป็นที่สวยงามของคนไทยนะคะผ้าไหมก็ขึ้นชื่อนะคะ ขึ้นชื่ออันนี้ก็เป็นผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์เพราะว่าเราไปงานบุญเขาก็ให้ผ้าไหมเรามานะ ให้ผ้าไหมนะคะงานบุญนะคะนี่ก็เป็นผ้าไหมนะคะพ่อแม่ก็ให้เนี่ยลายนี้สวยด้วยนะ นี่นะคะจะมีอีกนะคะยังไม่หมดนะคะ แล้วก็ให้ดูแค่นี้นะคะนี่ มีหลายลายนะคะเรียงกันตามลำดับไปเลยจ้า นี่นะคะ ชอบสีไหนก็เลือกเอาเลยได้นะจ๊ะ เอามาชมนะคะคลายเครียดนะคะช่วงนี้นะคะก็มีอะไรที่แบบว่า เครียดนะคะเรื่องโควิดนี่ก็เครียดแล้วนะ นี่นะคะ ก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนนะคะ ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดไปด้วยนะให้หายเครียดในการดูในสิ่งที่สวยๆงามๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะเรามีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะเป็นหนังสือที่ดีมากนะคะก็จะคุยเกี่ยวกับสมุนไพรเลยนะคะตอนแรกเราก็เอ๊ะอะไรดีนะเราอยู่บ้านบางคนได้อยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้าน ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะเราก็หาวิธีคิดค้นว่าทำอะไรที่ให้เราหายเครียดบางครั้งก็ทำน้ำสมุนไพรแต่นี้เราก็จะมาพูดเรื่องนะคะสมุนไพรในการที่ ทำให้ ร่างกายหรือว่าอันดับแรกที่คนเราที่เห็นนะคะ มันก็จะเป็นสมุนไพรนะคะ ว่านหางจระเข้นะคะว่านหางจระเข้เอามาทำอะไรได้นะคะ ว่านหางเรานะคะอันนี้เป็นผ้านะคะที่สวยๆนะคะ นี่ให้ดูแบบนี้ ว่านหางจระเข้นะคะ ที่เขาบอกเอามาทำนะคะเกี่ยวกับว่า เอามาวิธีผสมนะคะการทำสูตรของว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้ประมาณ2ใบนะคะใบชะพูนะคะ10ใบนะคะไข่ไก่1ฟองนะคะวิธีผสมคือว่านำเอาว่านหางจระเข้มาปอกเปลือกให้หมดมาปอกเปลือกให้หมดนะคะปอกเปลือกให้หมดเลยนะคะให้เกลี้ยงแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะและใบชะพูก็เฉพาะเอายอดนะคะอ่อนๆนะคะล้างน้ำให้สะอาดนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและปั่นให้ละเอียดแล้วผสมกับไข่ไก่นะคะลงไปเพียง1ฟองก่อนนะคะให้รู้สึกว่าได้ครีมเหนียวและเข้ม เข้มข้นนะคะ แล้วก็มาคนนะคะให้ดีนะคะหากยังไม่ คนนะคะมากเกินไปนะคะให้สังเกตว่าเมื่อพอกที่หน้าแล้วจะต้องติดนะคะหมายถึงการเอามาว่านหางจระเข้นะคะผสมกับใบชะพูนะคะก็เอามา คือว่าเอามาปั่นเสร็จแล้วแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากันนะคะให้เหนียวนะคะให้เหนียวเลยนะคะแล้วก็ใส่ไข่ไก่ไปนะคะเพื่อจะให้ใบหน้าเราเนี่ยค่ะดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็นำสูตรนะคะอีกทีละน้อยปั่นอีกครั้งปั่นเวลาปั่นนะคะให้เราปั่น2ครั้งนะคะปั่น2ครั้งนะคะแล้วก็เอามาคนเข้าหากันนะคะพร้อมไข่ไก่ด้วยนะคะใบเชื่อพูว่านหางจระเข้ใบเชื่อพูนะคะ แล้วก็ไข่ไก่เอาปั่น2ครั้งนะคะเวลาเข้าเครื่องปั่น2ครั้งนะคะเอามาคนให้ทั่วกันนะคะทั่วแล้วก็เอามาพอกหน้านะคะเอามาพอกหน้านะคะใช้เวลา15หรือ20นาทีนะคะ ค่ะ แล้วจึงล้างออกนะคะด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ซับหน้าให้แห้งผิวหน้าของเราเนี่ยจะเคยทำนะคะ ลื่นแล้วก็เนียนนะคะเนียนสดใสนะคะจนสังเกตเห็นได้ชัดนะคะเราทำไปนะคะอาทิตย์หนึ่งหรือ2ครั้งก็ยังดีนะไอ้ส่วนผสมนะคะจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะสูตรผสมก็มีว่านหางจระเข้2ใบนะคะใบชะพูนะคะ10ใบไข่ไก่1ฟองนะคะตามสูตรที่1นะคะสูตรที่1ที่เราจะให้เห็นนี่คือสูตรนี้นะคะสูตรนี้เลยนะคะเป็นตัวหนังสือนะคะสูตรนี้นะคะสูตรนี้เลยนะคะตามนี้เลยค่ะนี่นะคะอันนี้ก็เป็น สูตรนะคะเพื่อว่าเราไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ถ้ามีว่านหางจระเข้นะคะเราก็เอามาทำนะคะใบหน้าของเรานะคะให้ดูดีขึ้นนะคะสดใสขึ้นนะคะสดใสขึ้นนะคะอันนี้ก็เราจะบอกว่าวันนี้เราพามาบอกสูตรนะคะการพอกหน้าสูตรที่1ไปแล้วค่ะจากว่านหางจระเข้นะคะว่านหางจระเข้นะคะส่วนผสมก็บอกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็มีนะคะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านหางจระเข้2ใบใบเชือกพูนะคะ10ใบถ้าบ้านที่ของใครมีนะคะแล้วก็มาปั่นนะคะปั่น2ครั้งนะคะแล้วก็ใส่ไข่ไก่ไปนะคะแล้วก็เทออกนะคะ เอามาคนกันให้เหนียวนะคะให้เหนียวเลยนะคะแล้วก็เอามาพอกหน้านะคะพอพอกหน้าประมาณ15หรือ20นาทีนะคะหน้าของเราจะเนียนนุ่มจริงๆนะคะค่ะนี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะของสูตรง่ายๆนะคะไปไอ้สมุนไพรในบ้านของเราถ้ามีอะไรนะคะเราก็เอามาทำเลยนะสมุนไพรภายในบ้านเรานะเราปลูกแล้วใบชะพูที่บ้านก็ปลูกนั่นขึ้นง่ายด้วยใบชะพูน่ะเราก็เอามาทำนะคะมาทำ นี่ค่ะเป็น สูตรเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อความรู้นะคะเพื่อไม่ให้เพื่อนๆได้เครียดมาดูของดีๆนี่ดูผ้าไหมนะคะที่นั่งอยู่เนี่ยคือผ้าไหมสำเร็จนะคะสำเร็จตัดเรียบร้อยแล้วนะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอานี่เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะเป็นสีนี้นะคะทุกอย่างก็อยู่นี่ที่เห็นนะคะแล้วเราก็มาพูดเกี่ยวกับผ้าไหมสวยๆงามๆแล้วก็สูตรนะคะเพื่อสูตรสมุนไพรนะคะพอกหน้าเพื่อให้หน้าเรานุ่มนุ่มนุ่มเนียนเนียนตลอดกาลนะคะอาทิตย์หนึ่งทำสัก2 ครั้งนะคะผิวหน้าเราจะดีมากเลยจ้านะคะ นี่ก็ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะน้าส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านอย่าเครียดนะคะอย่าเครียดกับโรคโควิดนะคะเรารักษาตนของเราให้แข็งแรงนะให้แข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคนะคะด้วยการกินพวกผักผลไม้นะคะผักผลไม้พืชสมุนไพรที่เขาเป็นของในครัวเรือนแล้วก็กินไปนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคโควิดนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะมีความสุขนะคะ บุญรักษานะคะพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้าส้มด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ